อย่างครับ
กับคุณพี่คนนั้นเขาบนมาบนอะไรแก้บนอะไรเนาะ
มาจาก ถูกมาจากสุพรรณบุรีครับ
มาจากสุพรรณบุรี
ครับผม
ถูกเยอะเหมือนกัน
ถูกเยอะเกือบแสนครับ
มาสวด
109จบครับ
109จบ
ครับเดินทางมาจากสุพรรณเมื่อคืนนี้เองเมื่อวันถึง
เดินทางมาจากสุพรรณ109มาสวดนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงเนาะเป็นแสนเหมือนกันนะครับได้เป็นแสนเหมือนกันเนาะ
109จบ ครับ เออใน
ตัวเลขในหัวหมูมีอะไรเนาะ บอกคุณผู้ชมหน่อย
ครับ
ป้าเยาถูกเลขตรงไหนอาจารย์อู้ชี้ให้หน่อยสาธุสาธุ
โอ้ประยาวถูกเลขตรงนี้ครับนี่
ตรงนี้นะครับนี่นะครับ
บ้านเลขที่35ครับ
นี่ บ้านเลขที่35ป้าเยาป้าเยา
ประยาว เจ๊ยาวเจ๊ยาวจากกทม
เจ๊เยาเจ๊เยากทม
ครับ
นะครับแล้วก็มี หัวหมู
ครับ
มีไหพร้อมโอ้ไหพระอบไหพระอบ
ไอ้ผี
ไหพระอบมีไหพระอบด้วย นะ นี่นำของมาเส้นไหว้ครับ ไปถวายเพิ่นก่อนเอาเต้าไปถวายเพิ่น ถวายตาเซก่อนเนาะ นี่นะครับดอกครับ
อันนี้ครับนี่
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนหายเลย
เปลี่ยนให้แล้วบอกว่าหายแตก เปลี่ยนไห
หายเงินหายคำเลยเนี่ย
เงินไหคำ ไหทอง
หายตัวนี้ไว้ใน ศาลเลย
ไว้ข้างล่างก็ได้มั้ง เอาไว้ข้างล่างเนี่ย
เนี่ยเด้อ
ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับวันนี้มีหัวหมูมาเส้นไหว้นะครับที่
เด้อเนี่ยเด้ อ
ศาลตาเซแล้วก็ศาลตาจันนะครับ ก็มีผู้คนถูกกันเยอะนะครับนี่ก็นำของมาแก้บนเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่ว่าจะบนในหน้าที่การงาน หรือว่า บนให้เจ้านายรัก บนได้รับตำแหน่งใหม่อะไรอย่างนี้นะครับก็มีนะครับผู้บางคนก็จะไปสอบครู ก็มาบนนะครับก็สอบได้กันหลายๆคนนะครับนี่คือศาลตาเซที่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับถือว่าให้โชคกับ FC ถูกกันมาหลายต่อหลายงวดเนาะ ให้ชมบรรยากาศ สดๆนะครับ มากนะครับที่ อำเภอสถานที่แห่งนี้คือสถานที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่อยู่ลพบุรี บุรี ไม่เป็นไรครับขอให้ก็หน้าขอให้ ว่าดีเหมือนกัน ว่าหน้าดูเห็นเลยเห็นเนี่ยตัวเห็นไหม
ตาเซก็ได้โกก็ได้อะไร จ้าจะน้อยจะโต
ตาเซตาจัน
เบียก็ได้อันจะจ้า มาก่อนเจ้าบัวแก่งๆกับออนจะจ้าโนเด้อตาจัน ก่อนอันก่อนอันเจ้าจ้าเชฟขณะจะได้ ปูจะออกแบบนี้ ได้จั่วแพรไว้เหลือ
นี่เด้ครับ35นี่ บ้านเลขที่ออกทีวีเลยนะนี่ตอนออกนี่ ครับ บ้านเลขที่ตาจัน ให้ถูกทุกคนให้ถูกทุกคน
ที่มาวัดนี้
นี่
<laughs> ให้พวกเราด้วยเนาะ ต้องให้พวกเราถูกด้วย เจ๊เยาถูกเราก็ถูกเหมือนกัน ครับทุกคนถูก นะครับ เลขอีหยังไงในหัวหมูเนี่ย
ล้างมาแล้วนะ
กำลังโพกำลังโพ
ล้างมาโอ้ยแกลมแกลมเด้อตาเด้อ
เกี่ยมเด้อ
ตาเด้อ
อยากกินสาโทอีกต่างหาก
บูแล้วได้ไงแน่ ไงแน่บูเด้อไงแน่
โอ้ย
เอาได้หรอ
อาจารย์
ขอเลข
นี้ผมขอรางวัลใหญ่เด้อ
ขอรางวัลใหญ่ผู้
สาธุสาธุตามที่แม่จีกงเขาบอก จีกงบอกว่าให้มาขอจุดอย่างนี้เป็นกรรมเป็นกรรมสาธุสาธุสาธุ
เลยจุดให้เป็นกรรมเลย
ขอให้สมความรางวัลขอรางวัลใหญ่เด้อวันนี้
รำเลยโนเด้ อ
ครับ
ก่อนเจ้าควรออกมาเนี่ยอารมณ์ นี่ โตเลงรอกับไอ้ไกลเด้อ
อืม คืออยู่เดี๋ยวจะเอาทูบอีกกำหนึ่ง จะให้จุดอย่างนี้ขอ
ขอก่อนเอาเป็นกรรมเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจุดมัดเดี๋ยวติดเอง
จะได้รวยด้วยกันจะได้รวยด้วยกัน รวยรวยเฮงเฮง มอดแล้ว ที่มาไม่ได้นะครับที่ดูไลฟ์สดอยู่ให้พิมพ์สาธุเนาะจานุเนาะ
ครับผม
บอกเพื่อนแน่เด้อ ใครที่มาไม่ได้นะครับก็อยากจะ
เป็นแบบนี้
ไหว้ศาลตาเซเนาะ ก็พิมพ์สาธุสาธุเท่านะครับสาธุสาธุก็ขอให้รวยๆนำกันนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ สำหรับป้ายตรงนี้นะครับถูกที่ว่าอาจารย์อุมาชี้บอกว่าเลขออกตรงนี้เลขออกตรงนี้เลขออก35 35 35ที่เขาได้ออกทีวีแล้วก็ดูทีวีกันทั้งทั่วประเทศนะครับ บางคนก็ถูกเยอะนะครับได้กันเป็นแสนก็มีนะครับส่วนว่าที่ว่าได้เป็นแสนเดี๋ยววัน วันจันทร์นะครับ จะมีกองยาวนะครับ มาลำชุดใหญ่อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่ ศาลตาเซแล้วก็ ศาลตาจัน นะครับ ที่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับเดี๋ยว
ปักเลยเดี๋ยว ขออธิษฐานเลยเดี๋ยว
วันจันทร์นะครับจะมีกองยาวชุดใหญ่นะครับ
เดี๋ยวลาพอดี
มาลำที่นี่นะครับ
ลา
เป็นการลำแก้บนให้กับตาเซแล้วก็ตาจันนะครับ ส่วน คุณพี่คนนู้นนะครับนะที่นั่ง สวดมนต์อยู่ ตรงนี้นะครับนี่ที่นั่งสวดมนต์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือคุณพี่เดินทางนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาสวดมนต์ ให้กับ ดวงวิญญาณ ที่ให้โชคแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าให้โชคกันถูกมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะครับ คุณผู้ชมเนาะ หลายต่อหลายงวดพิมพ์สาธุสาธุนะครับ ผม
เออ
พิมพ์สาธุเลยนะครับ จะได้รับโชคด้วยกัน นี่นะครับอาจารย์อุ ที่ชี้ เลขตรงที่ศาลตาจันนะครับ
ให้ เจ๊เยากทมก็ขอให้เจ๊เยาร่ำรวยร่ำรวยงวดหน้าปังๆสาธุเด้อ
สาธุสาธุ
ขอให้ผมได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆเด้อตา เซตาจันเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุนะครับสาธุสาธุ
เจ๊เยา
เจ๊เยากทมก็ได้เยอะได้เยอะครับ
สาธุ
วันนี้ก็นำของมาเส้นไหว้ ดวงสมพงษ์เนาะ เยอะๆกินเยอะๆ
ตาทองนี่เออตาจันเด้อเด้อ
ตาเข้ามาข้างในนะครับ
ตอนยาทองก็มีนี่
โอ้
เอ้ย
อยู่พงพงแน่นอนดังแน่นอนดังปังปัง
ฟังแล้วนี่ แน่นอนแน่นอน ครับ
ป้าเยาถูกเลขตรงไหนอาจารย์อู้ชี้ให้หน่อยสาธุสาธุ
ผมประยาวถูกเลขตรงนี้ครับนี่
ตรงนี้นะครับนี่นะครับ
บ้านเลขที่35ครับ
นี่ บ้านเลขที่35ป้าเยาป้าเยา
ประยาว เจ๊เยาเจ๊เยาจากกทม
เจ๊เยาเจ๊เยากทม
ครับ
นะครับ
ตัวหน้าก็รวยอีก
งวดหน้ารวยอีกนะ
ครับ อย่าลืมนะครับวันจันทร์นี้มี อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
วันจันทร์นี้แต่เช้าหน่อย2 โมงเช้า
2 โมงเช้า
อาจมีรถแห่มาด้วยมีกองยาวมาด้วยครับ
ชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เลยครับ ถูกเป็นล้านครับ
คนสั่นนะขอถือไปให้ดูใกล้ๆเลย นี่ เลขทูบ เลข2นะครับเลข2ข้างบนเด้อ โอ้ยตัวนี้ปิด เลข2ทึ่งๆเลยครับเด้อนี่เลข2เนาะ2นี่เลข2เลข7เลข8นะครับ
นี่เห็นอะไรไหม
บนหัวหมูบนหัวหมู
เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
เห็นอะไรไหม
เป็นแปดหรือเป็นอะไรเนี่ย
จารย์อุว่า
แปดหรือเป็น
อยู่ในกล้วย
ด้วย
เนาะ นี่นะครับคุณผู้ชมให้ชมบรรยากาศสดๆเลยเป็นลมหน่อย
เริ่มหน่อยครับ
ลมแรงนะครับลมแรงนะครับที่นี่ลมแรงมากๆ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ และก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ